ครับทักทายพี่น้องตอนแลงครับผม จากเกาหลีใต้นะครับมื้อนี้ก็กำลังสิลงงานนะครับผมได้เบิ่งชมบรรยากาศจักหน่อย ใบไม้ก็โปร่งแล้วครับ ผ่านจากอากาศหนาวแล้วโอ้ผ่านมาได้ด้วยดีครับผมปีนี้หิมะตกหลาย แต่ยังบ่หนาวแรงนะครับผมหิมะตกหนักคักแต่ว่ายังบ่หนาวแรงตกลงมาก็ละลายนะครับผม อ่าสวัสดีพี่น้องทักทายจากทางบ้านนะครับผม ก็ผมสาครนะครับผมผมสาคร อ่าสาครหนุ่มอุดร channel นะครับผมหรือว่าผู้ใดที่เข้ามา ติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือของ Facebook นะครับสาครแฟนเพจนะครับผมเป็นชื่อของผมเองหลายคนอาจจะบ่รู้จักผมผมก็ เพิ่งมาทำใหม่นะครับผม มื้อนี้ก็ มาพูดคุยกันนิดหน่อยก่อนลงงานนะครับผม ทำความรู้จักกันฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อครับผม ก็กำลังสิลงงานนะครับทางหลัง หลังผมนี่ก็เป็นป่าเป็นเขา เป็นภูเขาเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศ นะครับผม บรรยากาศตอนลงงานนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงหกโมงครึ่งครับผม หกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ โอ้ มันสั่นจักหน่อยครับผม บรรยากาศ ที่เกาหลีใต้ครับพี่น้องครับ โอ้ อ่ะมื้อนี้เอาบรรยากาศพี่น้องมา ให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็มาพูดคุยทักทายกันสักหน่อยนะครับผม ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นโรงงานนะครับนี่ เป็นโรงงาน โรงงานทอผ้าโรงงานผลิตผ้านะครับผลิตสีผ้า ย้อมผ้าจนไปถึง ขบวนการอ่า ให้มันเสร็จเรียบร้อยคือพร้อมที่จะตัดเป็นเสื้อนะครับผมเนี่ยครับโรงงาน เห็นเป็นก้อนขาวๆนี่เป็นก้อนผ้าดิบนะครับที่ยังบ่ทันได้ทำการ ย้อมนะครับผมเป็นผ้าดิบ เป็นผ้าดิบ ครับประมาณนี้นะครับผม ลงไปนี่ก็เป็นที่ ทำงานของผมนะครับในโรงงาน จะเป็นบรรยากาศมืออยากสั่นจักหน่อยเด้อครับผมเอามาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำนะครับ มาลองไลฟ์สดเป็นคลิปแรกนะครับผมคลิปนี้ เป็นบรรยากาศสดๆ มื้อวันเสาร์มื้ออื่นก็หยุดงานแล้วครับพี่น้อง โอ้มือสั่นนะครับ อ่ะคลิปนี้สั้นๆครับพี่น้องครับฝากไว้ด้วยกันครับผม พิมพ์เสร็จสิ้น อืม อืมครับพี่น้องครับ ก็คือ ครับ